My heart is going crazy.
ทุกคน <laughs> ยังไม่จบนะคะ คือเมื่อกี้เรา react คลิปของเพลง title ของ Treasure ไปชื่อเพลงว่าโบนาโบนาใช่ไหม
เราจะมาพาฟังเพลงในอัลบั้มแบบเล็กๆละน้อย เพราะว่าถ้าฟังทั้งหมดอ่ะหมายถึงฟังทั้งหมดแล้วแหละ แต่ว่าถ้าฟังเต็มเพลงมันจะยาวไปเลย
ก็
3 ชั่วโมง
คูณไปเลย10เพลงเพลงละ3 นาทีครึ่งชั่วโมงอ่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะมาฟังเพลงละนิดละหน่อยนะคะ เพื่อเป็น เพื่อ จะได้ดูด้วยกัน
เดี๋ยวเราไปดูกัน ซึ่งก่อนนั้นคือมันมี10เพลงใช่ไหม
อืม
เพลงโบนาเพลง title ไปแล้ว แล้วก็
โง่
Move ก็ไปแล้ว แล้วก็เหลืออีก8เพลง ซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนที่จะปล่อยเพลง title ใช่ไหมมันปล่อยมา5เพลงเพลงละครึ่งนาที
อืม ก็คือเกือบทั้งเพลงแล้ว
ก็เพลงมันมี3นาทีมาครึ่งเพลงแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าเดี๋ยวคือมันมี 10 เพลงในอัลบั้มนี้ใช่ไหมทุกคนก็คือโบนาเป็นเพลง
มันต้องเอาใหม่แล้ว
title ใช่ไหมเพลง Move ก็คือเป็นของ Unit P5 ซึ่งปล่อยมาก่อนหน้านี้แล้ว
นี่ อ๋อมันเขาทำเมดเล่มาให้แล้ว
ใช่ไงเอ้ยอย่าเพิ่งเปิดก็คืออย่างที่บอกก็คือมันเป็นการโปรโมทแบบใหม่ใช่ไหมซึ่งปกติอ่ะมันจะต้องปล่อยเป็นสปอยเลอร์ของทุกเพลงอ่ะ
อย่างละนิด
ในคลิปเดียวกันอย่างไรนิดๆแต่อันเนี้ยมันปล่อยมาก่อนหน้านี้คือ5เพลงเพลงละครึ่งนาทีอะมึงซึ่งแต่ละเพลงอะมันมี3นาที
อืม อืม
แต่วันนี้มันปล่อยขอโทษนะคะที่ใช้คำว่ามันก็คือ YG อะ
มันไม่ใช่จิกเรียกใครนะแต่แค่พูดถึงว่า
YG อะ คือมันแปะโดยอัตโนมัติอะนะก็คือปกติเขาจะปล่อยเป็นสปอยเลอร์เพลงมาก่อนหลายๆเพลงในคลิปเดียวกันใช่ไหมแต่
<laughs> ยาว
YG รอบนี้คือปล่อย MV เพลงนี้และปล่อยสปอยเลอร์เพลงอันนี้มาทีหลัง
ก็คือ
reboot และโปรโมทแบบใหม่แบบ
10เดี๋ยวนะ10เพลงก่อนหน้านี้คือยังปล่อยมาไม่หมดใช่ไหมหมายถึง spoil อ่ะ
ใช่เพราะว่า10 เพลงก่อนหน้านี้ปล่อย spoil มาอย่างที่ครึ่งนาทีนั่นน่ะแค่5เพลง
เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่รู้เลยว่าเพลงในบั้มที่เหลืออยู่เนี่ย
มันจะเป็นยังไงเข้าใจไหมซึ่งที่เราได้ฟังไปก็คือเพลง
มันจะเป็นแนวไหน อยาก
I Want Your Love เพลง Run
โอเค
แล้วก็เพลง GOAT ก็คือเป็นของ Unit Lab
อ่า
แล้วก็เพลง Stupid แล้วก็คืออีกเพลงหนึ่งก็คือเพลง Love Sick ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นของอัลบั้มญี่ปุ่นชื่อเพลงยามาอิ
อืม
อ่ะ
โอเค
เดี๋ยวเราจะมาฟังเพลงที่เหลือแล้วก็รวมกับอีกที่ปล่อยมาครึ่งนาทีก่อนหน้านี้ไปเลยแล้วกันอย่างละนิดละหน่อยนะทุกคน
มันมาจากคลิปที่เป็นเมดเล่นะคะทุกคน
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็อาจจะใช่
ว่ามันจะลงครบไหมเดี๋ยวเราก็เรามาฟังกันว่า
จะเป็นยังไงนะขออภัยในโฆษณาเพราะว่าข้าพเจ้าไม่มี
<laughs> ไม่ได้กดพรีเมียม
พรีเมียมเอ๊ะนั่นเป็นคลิปอย่างนี้หรอ
อุ๊ย แต่ฉันแอบเห็นละอันเนี้ย ไม่เห็นแค่นี้เลยเห็นแค่
มึงทรยศกูเหรอ
ไม่ <laughs> คือเข้าไอจีแล้วมันก็มีรุ่นพี่เขาลงมา
อ๋อก็คือหลบสปอยไม่ทันนั่นเอง
ฉันหลบไม่ได้
หล่อมาก แล้วเพลงนี้ชื่อเพลงอะไร
อยากกด stop
แล้วเพลงนี้ชื่อเพลงอะไร เพลงไตเติ้ลไง
ก็โบนาโบนาเมื่อกี้
โบนาโบนา
มันขึ้นอยู่
มึงก็ต้องเข้าใจด้วยนะกูฟังแค่รอบเดียวกูก็จำไม่ได้
โอ้โดยอง
เหมือนผู้ชายญี่ปุ่นที่เขาใส่ชุดนักเรียนสมัยก่อนนะเคยเห็นไหม
เออ
เนี่ยอันนี้คือ เพลงแรกที่ปล่อยแล้วก่อนอันนี้
I want to
เพลงรันก็คือปล่อยมาก่อนหน้านี้เหมือนกันครึ่งนาที
Run. ชอบวิดีโออันนี้มากเลยมันเห็นความหล่อทุกอนูของเขา
จริงเหมือน close up อะ คือให้ความรู้สึกเหมือนอนิเมะไหม
อืมอนิเมะ แต่เป็นอนิเมะแบบ
แบบ
ผู้ชายผู้ชายหน่อย
ที่วิ่งวิ่ง อันนี้ก็คือของ T5 เพลง Move นั่นเอง
ชอบกราฟิก ดูใส่ใจ
อันนี้ก็คือเป็นของ
GRP
Unit Lab นะทุกคนก็คือปล่อยไปครึ่งนาทีเหมือนก่อนหน้านี้เหมือนกัน
หล่ออีกแล้ว
จริง
เส้นผมเขายังหล่อ
คิดดู พร้อมคลายความมันให้กับ เวทีก็คือเริ่มจากเวทีนี้ อันนี้ก็คืออุ๊ย
เปลี่ยน อุ๊ย มุมรองเท้าน่ารักสุด
โอ้เชี่ย
ๆอันนี้แอบโดดนะแฟชั่นอะ
อืม
หมายถึงว่ามันดูน่ารักเป็นพิเศษ
อันนี้คือยังไม่ได้ฟังนะนี่คือของ unit vocal เว้ย อันนี้ยังไม่ได้ปล่อยมาก่อนอันนี้ The
อันไหนคือชื่ออะไร
Y2
อะไรมองไม่เห็นอ่ะ
The Y2
The Way to
อะไร ก็มันเล็กอ่ะ
เป็นข้างหลังกับ Wonderland
อันนี้ก็ยังไม่ได้ปล่อยนะก่อนหน้านี้
นั้น เหมือนนัททิวตอนแสดงเป็นแวมไพร์เลยค่ะ
ตลกเนาะ
ที่แบบ
บีโอ
บอม
กูรอคอยเพลงนี้มากบอม
Hey, can you hear my heartbeat?
Can you feel my heartbeat คิดว่าจะเป็นเพลงแบบ เออ คืออะไรอะ
เพราะว่าด้วยความชื่อเพลงมันแเอ้า
เนี่ยเพลงที่10 แล้วอ่ะ
เพลงเนี่ย Love Sick ใช่เพลงที่10เพลงนี้แหละที่กูบอกว่ามันเป็นอัลบั้มญี่ปุ่นมาก่อนไงชื่อเพลงว่ายามาอิแต่พอเป็นเกาหลีก็คือชื่อเพลงน้อง
ไวจัง
Love Sick นั่นเอง
น่ารักสุดๆอ่ะ
คนแต่งเพลงนี้ค่ะ
อาจจะดี
จบแล้ว 10เพลง
จบแล้วเหรอ ไวสุดๆชอบอีเมดเล่อันนี้ด้วยเพราะว่ามันหล่อมากเลยอะทุกคนเลยอะ
จริงเหมือนมัน close แบบ close up เข้าหน้าแล้วมันเห็น
จริง แล้วมันก็ถ่าย
ทุกอนูรูขุมขนของใบหน้าน้องแบบหล่ออะ
ดู เออดูคล้ายๆถ่ายแฟชั่นด้วยมันดูแบบ
เหมือน
เห็น
อารมณ์เหมือนเบื้องหลังแต่ไม่ใช่เชิงเบื้องหลังเนาะมันเป็นแบบเป็นมุมกล้องแบบให้ดูอย่างเงี้ย
อืมอืม อืมก็คือถ่ายมาเพื่อทำสิตัวเนี้ยนั่นแหละ
เออแต่มันก็มันให้เห็นทีละคนต่อหนึ่งเพลงใช่ไหมก็พอดีเลยอะ10เพลง10คน
เออ อืม 10เพลง
10คน
ชอบอันไหนที่สุดรวม title กับ Move ด้วยก็ได้
ไม่อยากถามอย่างนี้ได้ไหมเพราะว่ากูเลือกไม่ได้
ไม่ ไม่มันต้องรู้ว่าเอออย่างน้อยก็หนึ่งเพลงที่เรารู้สึกว่ามันตรงกับ mood ของเรา
ที่จริงอ่ะในใจอ่ะจะเลือก Love Sick ใช่ไหมเพราะว่าชอบในตอนที่เป็นอัลบั้มญี่ปุ่นมาก่อนหน้านี้แต่ว่าขอเอาออกไปก่อนหมายถึงว่ายกเอาไว้ในบนหิ้งไว้ก่อนเพราะว่าเราเคยฟังมาเป็นอัลบั้มญี่ปุ่นมาก่อนแล้วเอาง่ายๆคือที่เป็นเพลงใหม่สำหรับอัลบั้มเนี้ยชอบเพลง
อืม อืม อย่า อืม
Stupid มากที่สุดคือกูฟังก่อนหน้านี้คือมันที่เป็นครึ่งนาทีใช่ไหมกูชอบมากคือมันให้
อืม
feel เหมือนแบบเพลงประกอบซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือชอบมากแต่เพลงอื่นก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่มันดีมากแต่ในความคือเอาง่ายๆคือมัน
อืม ถ้าให้เลือก
คล้ายๆกับแบบว่ากูชอบอะไรแบบไทยนี้เพลงแนวนี้อะไรเงี้ยก็คือชอบเพลง
เออเออ
Stupid มากที่สุดสำหรับกูนะ
อืม
อืม
สำหรับฉันก็คือทีแรกอะคิดว่าจะต้องชอบ Goat GOT
GOAT ใช่ไหม
G GOAT
ที่เป็นของ Unit Lab ใช่ไหม
เออไม่ก็แบบทีแรกอะยังไม่ได้ฟังบอม BO
อะไรวะชื่อบอมหรือเปล่าวะ
บอมนั่นแหละมั้ง
เออ
เออทีแรกก็
ขออภัยด้วยนะคะถ้าสมมุติว่าเราพูดชื่อผิดอะไรนะ B B B O M T B O M B
ใช่เพราะว่าเรายัง ไม่ได้ไปดูอะไร BOMB ก็บอ ม
B O M B
เออทีแรกอะเราคิดว่าเพลงนี้กับเพลง
บอม
GOAT อะอาจจะเป็นแนวที่เราชอบแต่พอมาฟังเต็มๆแล้วก็
แบบตึ๊บคือแบบ
GOAT ก็ยังเป็นแรปแบบที่เราชอบแต่ BOMB เนี่ย
อืม
บอมเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าชื่อเพลงอ่านว่ายังไงนะแต่ว่าขออภัยด้วยถ้าสมมติว่าเรียกผิดเนาะก็คือน้องบอมไว้ก่อน
น่าจะบอมนั่นแหละ อืมก็ คือเพลงเนี้ยเพลงน้องบอมเนี่ย
อืม
อ่ะก็เป็นออกแนวหวานๆก็ที่เราคิดไว้นิดนึงแต่ที่เลือกจริงๆ
อืม
<laughs> ที่พูดมาคือเลือกจริงๆคือชอบเพลงไตเติ้ลเนี่ยแหละ
ก็คือโบนาโบนาใช่ไหม
อืม เพราะว่าเป็นแนวแรปที่เราชอบแล้วก็ทั้งอัลบั้มอะรู้สึกว่าเพลงที่ให้ความรู้สึกว่าโดดมากๆก็คือ
อืม ที่สุด
Move กับ bonabona
อืม
อืม แต่ยังไม่ได้ฟัง GOAT แบบเต็มไง
คือ อันนี้คือเวนคือที่ชอบที่สุดนะตอนนี้เพราะว่าเราฟังแค่เป็นแบบว่าเป็น
อืม
highlight melody ใช่ไหมก็คือเรายังไม่ได้เต็มเพลงก็อาจจะแบบว่ายังไม่ได้
ใช่แล้ว อืมฟังแค่เมดเล่อยู่ไง
แบบเห็นท่อนอื่นๆ อันนี้คือสำหรับเราที่สุดตอนนี้
ใช่แล้ว
แค่นี้
ก็ยังรู้สึกว่าชอบ Bona Bona อยู่แล้วก็ฟังครั้งเดียวติดหูแล้วร้องได้เลยร้องได้เลย
โบนาโบนา
ใช่
Love yeah
Move ก็ติดหูเพราะว่าเราฟังบ่อยได้แหละ
เพราะว่า Move มันเป็นเพลงที่มันปล่อยออกมาก่อนหน้านี้เนาะคือมันคือเรารู้จักเราฟังมาแล้วไงแต่ว่าอันนี้มันกำลังออกวันนี้ไงเราก็เลยฟังโอเคทุกคนเราฟังกันไปเสร็จแล้วนะแต่ว่าเราอาจจะต้องไปฟังเพลงเต็มกันอีกรอบเราถึงจะรู้ว่าเพลงมันอะไรยังไงซึ่งตอนนี้คือยังไม่รู้หรอกว่าความหมายของแต่ละเพลงมันแปลว่าอะไรบ้างนะ
อืม ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะถ้าเกิดว่าชอบเพลงไหนก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้
มาบอกกันได้นะว่าชอบเหมือนกันหรือเปล่าแต่ว่าขอขายเพลงน้อง Love Sick ไว้นะขายตั้งแต่คลิปที่แล้วจนมาถึงคลิปนี้ก็คือมันเป็นเพลงที่ดีมากอยากให้ทุกคนไปฟังสำหรับเรานะเราอยากรู้สึกว่าเราอยากให้ คนอะได้ฟังเพลงของ Treasure เยอะๆเพราะว่าเพลงมันดีมากและด้วยความที่อัลบั้มเนี้ย
อืม
member เขาแต่งกันค่อนข้างเยอะมีส่วนร่วมค่อนข้างเยอะเนาะเพลงมันก็คือแบบโคตรจะดีจริงๆ
อืม
reboot แบบใหม่แบบสับแบบปัง
ค่ะ แต่ตอนเนี้ยถ้าคลิปยาวกว่านี้
จะไม่มีคนดูละ
ไม่ทันดูแล้วมันยาวเกินไป
โอเค ยังไงก็ฝากเพลงโบนาโบนาเพลง title ของอัลบั้มนี้ของ Treasure ด้วยเนาะก็ว่าเป็นยังไงก็มาคุยกันได้แล้วก็ฝากช่องเราด้วยอย่าลืมกดไลค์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 กด
โอเค ก็
Subscribe คอมเมนต์มาได้กดแชร์ได้
น่ารักมาก
นะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีคลิปหน้าแล้วก็ค่อยมาทำ react กันแล้วก็หวังว่าจะได้เจอทุกคนในคลิปหน้านะ
โอเค
โอเควันนี้นะคะเราสองคนนะคะขอลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายลาด้วยไปบนกับโรมี่บ๊ายบาย
น่ารักสุด
บ๊ายบาย
내 심장은 붐 바라비밤밤 사랑을 던진다. 네 맘에 터져라.